สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับมาฝากกันนะครับ สถิติของทั้ง2สูตร ก็เข้ามา9งวดติดนะครับ แต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เอามาฝากกันนะครับให้พิจารณาดูนะครับในงวดนี้1มีนาคมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม สูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออก446งวดแรกนี้จะชนกันอยู่2ตัวนะครับ4กับ3หลัก10บนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4ชนกัน3ตัว587นะครับออก951นะครับเลข5เข้ามา ชนกัน3ตัว698นะครับออก990เลข9เข้ามา ชนกัน4ตัว6958นะครับออก097เลข9เข้ามา ชนกัน2ตัวนะครับ5กับ4นะครับออก757เลข5เข้ามา ชนกัน5กับ4นะครับออก544หลัก10นะครับเลข4ชนกัน3ตัว473นะครับออก979ตัวที่เข้ามาคือเลข7ชนกัน2ตัว6กับ5ออก063ตัวที่เข้ามาคือเลข6ของงวดที่ผ่านมานะครับ2สูตรนี้ชนกันที่9281 4ตัวนะครับกับรางวัลที่ออก395นะครับหลัก10คือเลข9 งวดนี้ชนกัน2ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรก่อนแล้วกันนะครับ คร่าวๆนะครับสูตรที่1นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12ตัวแรกนะครับลบ1นะครับเหลือ1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5ทั้งหมด5ตัวนะครับสูตรนี้ กับผลรางวัลที่ออก4 4 6นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4 6 5 7 8 9นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข5 7 6 8 9 0นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9 6 5 7 8 9นะครับออก0 9 7นะครับเลข9เข้ามา4 3 5 6 7นะครับออก7 5 7 4 3 5 6 7นะครับออก5 4 4เลข4นะครับหลัก10บน4 3 5 6 7นะครับออก9 7 9หลัก10นะครับเลข7 4 3 5 6 7นะครับออก0 6 3ตัวที่เข้ามาคือเลข6ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้9บวก9เป็น18 18บวก1เป็น19ได้เลข9ตัวแรกลบ1นะครับ เหลือ8 8บวก2เป็น10 10บวก1เป็น11นะครับ11บวก1เป็น12นะครับเอาตัวท้าย ทั้งหมด5ตัวนะครับกับผลรางวัลที่ออก395หลัก10บนตัวที่เข้ามาคือเลข9อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้0บวก0บวก7นะครับได้เลข7ลบ1เหลือ6 6บวก2ได้8 8บวก1นะครับได้9 9บวก1ได้10นะครับเอาตัวท้ายนะครับ ทั้งหมด5ตัว7 6 8 9 0 1มีนาคม67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ4 4 6คร่าวๆนะครับ7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก3เป็น14นะครับได้เลข4เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้4 7 0 3 6ตัวที่เข้ามาคือเลข4นะครับหลัก10บน 58147นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข5 69258นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9 69258นะครับ097 25814นะครับออก757 25814นะครับออก544 14703ออก979ตัวที่เข้ามานะครับเลข7 69258กับรางวัลที่ออก063นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6ของงวดที่ผ่านมานะครับ7บวก0บวก9เป็น16 16บวก3เป็น19เพิ่มไปทีละ3แต้มก็92581นะครับ กับผลรางวัลที่ออก395ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข9อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้1บวก3เป็น4 4บวก8เป็น12 12บวก3เป็น15นะครับ ได้เลข5เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น8 1 4 7 5ตัวเหมือนกันนะครับ1มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ เป็นสูตรหลักสิบบนตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักพันนะครับตัวแรกแล้วก็ หลักร้อยบนนะครับ แล้วก็หลักสิบนะครับของ เลขท้ายครั้งที่1นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ด้วย3คงที่นะครับ3ตำแหน่งแล้วก็บวกด้วย3คงที่ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตรนะครับ เลข5ไม่มีนะครับมีเลข8เลข1ไม่มีเลข4ไม่มีมีเลข7ชนกันอยู่2ตัวนะครับเลข7กับเลข8 1 มีนาคม 67 จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ อันนี้การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะครับทั้ง2สูตรยังไม่ผิดนะครับเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดติดนะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นนะครับที่ผ่านมาก็คืออดีตนะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคต1มีนานะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักสิบบน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ